อะไรล่ะ
นี่
ล้ออะไรกันเนี่ยข้างล่างบ้าน น่าเบื่อจัง จะมาครับ ปิดมีปัญหาไหมอ่ะ นิดหน่อยมั้ง อะไรเอ่ยใครเอ่ยสวัสดีครับแป๊บนึงนะคุณผู้ชมแป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงครับแป๊บนึงโฆษณาขึ้นไหมคุณผู้ชม
เดี๋ยวถ้าเป็นอีกจะ ปิดเครื่องอ่ะ
อะไร
อะไร
อะไรนี่ มาเช็คอินครับสวัสดีครับผม อะไร อะไรนี่ เช็คอินครับสวัสดีครับผม อะไรพี่เปิดแล้วเหรอนี่คืออะไรพี่เปิดแล้วเหรอนี่ ทำไมใครเปิดอะไรใครเปิดต่อยใครต่อยอะไรเปิดอะไรนี่คืออะไรพี่เปิดแล้วเหรอนี่ ทำไมใครเปิดอะไรใครเปิดต่อยใครต่อยอะไรเปิดอะไร ทำไมใครเปิดอะไรใครเปิดต่อยใครต่อย
โต เครื่องนี้มีปัญหาแบบเครื่องเติมสีดำนี่ทำไมเป็นแบบนี้เนี่ย
อยู่ไปรู้ไหม
นี่
มาอะไรนี่ อะไรนี่ผมเปลี่ยนชื่อช่องใหม่นะจ๊ะผมเอง OMP เปลี่ยนเป็นจุกรู จุกรู อะไรพี่เปิดแล้วเหรอคืออะไร อยากเล่นกอล์ฟอยากเล่นกอล์ฟอยากเล่นกอล์ฟก็ไปเล่นดิครับ อย่าเล่น KartRider ก่อน โอ้โหกดตั้งนาน จะลงแรง KartRider ก่อน นี่50 คะแนน จัดไป นี่ รถใหม่มายังเอ่ยรถใหม่มายัง วันนี้เพิ่งวะ ไหน หายกันหมดอีกแล้ว หายกันไม่ได้หมดไปเนี่ย ฮัลโหล มันจะหายกันหมดไม่ได้ดิอย่างนี้ ฉันจะเล่นกับใครอะนี่ หายอีกแล้วเงาอีกแล้วกูอีกแล้วอะไรกับกู คุณก้ามฝรั่ง ไม่มีใครอยากเล่นกับเราเลย เงี้ย ดูแล้วครับดูแล้วครับดูแล้วครับดราม่าใช่ไหมช่วงนี้คือ มันเป็นการ์ตูนแบบนั้นอยู่แล้วไหมล่ะคุณผู้ชมนะคือถ้าใครติดตามมังงะมันก็เป็นแบบนั้นอยู่แล้วมาแต่ก็มันก็ไม่ได้รุนแรงขนาดนี้ คือทำไมผมไม่อยากเข้าใจเลยคือแบบ การ์ตูนมันก็เป็นแบบนั้นอยู่แล้วแบบการ์ตูนญี่ปุ่นแบบแนวพระเอกหื่นๆหน่อยก็พ่อพระเอกมันก็หื่นๆไหมล่ะ พ่อพระเอกมันก็หื่นๆอยู่แล้ว โอ้ยมีใครเล่นกับเราเลย โอเค เดี๋ยวเล่นได้สักดาวก่อนนะเดี๋ยวผมย้ายไปเกมกอล์ฟเลย
เออ มันเหมือนลองปริ้นคาร์ดอยู่นี้ดิ
โอ้เราได้ด่านนี้ว่ะ แต่ชินกับหมดไอเทมตตีด่านนี้
สีดำก็เพิ่งนี่ไป
ใช่คนอ่านมังงะจะรู้
ไม่ได้อะ จบ ที่ไม่ได้เมื่อกี้หนูปริ้นอยู่นี่ มัน Kawtom
อืม เออเออ เออเออ ไป let's go เออเออ เออเอาสิ
ถ้าลงเล็บไอ้ได้แปลว่าลงเล็บคือความ
อืมเออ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  เออเอาสิ
เออสีดำมีปัญหา
อะไร
เพิ่งเติมเธอมาดูสีไม่มีปัญหา สีดำหายหมดเลย
เหรอ
อืม อืม
แพ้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 
เออ
อะไรอ่ะ
ออกมาแค่สี
มันจะไปรู้ไหมมันเกิดอะไรขึ้นก็เรียกที่เธอทับทับทับอะไรแบบมันไม่เมื่อกี้
ดำไม่ ทับอะไร
ไอ้ที่มันดังแกรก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 อะไร ดูสิ
สีดำไม่ออก
ไหนปิ้นดูดิ ไหนปิ้นดูดิ ได้ไหมคุณผู้ชม พี่อ่านมังงะไม่ได้อ่านครับ แต่ไปดูดราม่าว่า แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นนะ เคยไปอ่านมันผ่าน ไม่เคยอ่านครับมังงะไม่เคยอ่านครับ กดสิ
กดเลย
กดอะไรกดปิ้นเลย
ไม่ได้เปิดไอ้นั้นอยู่
โอเค เอา
ทำไมสีมันออกวะ หรือว่าสีดำที่มันหมดไอ้นั้นมันกำลังลงอยู่
ไม่รู้
ก็ตอนที่เราเติมมันยังมีของเก่าอยู่ถูกไหมพอของเก่าหมดของใหม่มันกำลังลงอยู่แบบนั้น ไหนสีดำไม่มา มาที่สีอื่น
อะไรวะ ฉันทำมาเหี้ยนะมึงนั่นนี่แม่
มันเป็นแบบนั้นไหมอ่ะเธอ ฮะ
เป็นยังไงกันเดี๋ยวคุณผู้ชมแป๊บนึงนะเคลียร์ปัญหาชีวิตก่อน
ก็เมื่อกี้สีดำเมื่อกี้
หายเลย